มีทุกเรื่องนี่เนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับ บัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวยเลยนะครับ ติดกับโครงการบ้านนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับ ติด ด้านหน้าติดเสาไฟตรงทางเข้านะครับ แล้วก็ยาวมาถึงเสาไฟต้นนี้นะครับ หน้ากว้าง ประมาณ25 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ แปลงอยู่หน้าบ้านนี้เลย พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกถนนทองนะครับตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถ้าเราออกไปด้านนี้ไปถนนเส้น 33 นะครับ ถนนสุวรรณศรเพียงแค่ 1 กิโลกับอีก 100 เมตรเท่านั้น นะครับ รอบข้างนะครับก็จะมีโครงการ เนี่ยนะครับ เป็นโครงการบ้านจัดสรรเป็นโครงการหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ นะครับ ที่ดินของเราติดถนนลาดยางเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาชมรูปแปลงก่อนนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ3 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ3 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงการบ้านนะครับ ทีนี้ของเราก็ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอไป พ้นโครงการบ้านก็จะหยักขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ยาวไปนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับ ประมาณ 25 เมตร นะครับ ประมาณ 25 เมตรนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ทำเป็นบ้านจัดสรร ห้องเช่านะครับ หรือทำเป็นโครงการบ้านทำเป็น ห้องแถวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้เลย นะครับ ความกว้างของแปลงก็โอเคนะครับ แต่ระหว่างทางเข้าเนี่ย20 กว่าเมตรนี่ก็ นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ อันนี้บัตรคร่าวๆนะครับ อาจจะถึง 30 เมตรนะครับ อันนี้บัตรคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็ประมาณ 25 เมตรนะครับ นี่นะครับ อยู่บ้านโคกถนนทองนะครับตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมนะครับ เป็นที่อีกหนึ่งแปลงที่สวยเลยนะครับ ออกไปตรงนี้ 650 เมตรนะครับ ก็จะเป็น สี่แยกนะครับ เป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นสี่แยกนะครับ 650 เมตร ตอนนี้ก็มีงานบวชอยู่นะครับ มี เพื่อนบ้าน นะครับนี่นะครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ ส่วนใหญ่โซนนี้จะทำเป็นห้องเช่าห้องแถว นี่นะครับตั้งแต่แนวเสาไฟนะครับ ติดกับแนวทางเข้าไปบ้านนะครับ ก็ ยาวออกมาหาบัตรเนี่ยนะครับ ก็ แล้วก็ตัดตรงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ยนะครับ แล้วก็ อยากไปถึงด้านหลังแล้วก็ตรงไปนะครับ เนี่ยเนื้อที่3 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ บัตรไม่ได้พาเดินลงไปนะครับ ค่อนข้างจะรกนะครับ ก็ ที่ดินก็จะต่ำกว่าถนนประมาณ 50 เซนนะครับ ประมาณ 50 เซนก็ตัดตรงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คือที่แปลงนี้ นะครับ ที่แปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยยาวไปถึงนู้นนะครับ 3 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ อันนี้คุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาไว้ ไร่ละ 950,000นะครับ ที่โซนนี้ก็ราคาถ้าติดทางเส้นนี้ก็ประมาณล้านกว่าบาท นะครับ แต่อันนี้ราคา คุณพี่เจ้าของตั้งไว้ไร่ละ 950,000นะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะครับ ทุกอย่างเลย นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สวยเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ33นะครับ เป็นถนน ตัดจากนครนายกไปที่ สระแก้วอรัญนะครับ อันนี้ก็เป็น โครงการบ้านเป็นเพื่อนบ้านนะครับ เต็มไปหมด3 ไร่นะครับ3 ไร่ 2 งานนะครับ 16 ตารางวา คุณพี่เจ้าของตั้งราคา 950,000นะครับ ต่อไร่นะครับ ก็ลองมา ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของเลยนะครับ เป็นที่นานะครับ อยู่ในโซน บ้านโคกถนนทองนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ถ้าออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปด้านนี้นะครับ ก็จะ ไปอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนั้นนะครับ ก็จะตัดจากสี่แยกกบินทร์บุรีไปที่ อบต.บ่อทองนะครับ เป็นถนน ที่ตัดไปได้หมดเลยนะครับ ออกเข้าออกได้ 2-3 ทางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ 3.7 กิโลนะครับ3 กิโลครึ่งกว่าๆเท่านั้นเอง นะครับ3 กิโลกับอีก700 เมตร นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่า ลงทุนนะครับ ที่น่าลงทุนเลยแปลงนี้ นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ เดี๋ยว บัตรไม่ได้จดไว้ด้วยนะครับเป็นวันที่26หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ตามทิวเนี่ยนะครับตามทิวคันคูตรงเนี้ยยาวไปถึง ต้นหญ้าเขียวๆด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัด นี่นะครับตัดออกมาตามทิวเนี่ยต้นตาลมาเนี่ยนะครับ ไปหาทิวต้นยูคา นะครับตามคันคูนี่ไปหาต้นยูคาแล้วก็ตัด ตามทดคันเนี้ยนะครับคันคูคันเนี้ยมา นี่นะครับ แล้วก็ยาวไปติด กับหลังโครงการบ้านนะครับ หลังโครงการจะเสมอกับริมที่ของเรานะครับแล้วก็ตัดมานะครับ เนี่ยนะครับ ตัดมาถึงมุมแล้วก็ตัดออกไปหาถนน นะครับนี่เลยคือแปลงนี้เลยนะครับเนี่ยแปลงเนี้ยนะครับทั้งหมดเลย3 ไร่ 2 งานกับอีก16 ตารางวานะครับ เป็นแปลงหนึ่งสวยๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างนิคมบ่อทองนิคมเปิดใหม่นะครับระยะทาง11 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างอบต.บ่อทอง นะครับจากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก4 กิโลนะครับ 4-5 กิโลประมาณนี้ นะครับ ห่างถ้าออกไป อีกด้านหนึ่งนะครับไปด้านทิศตะวันตกไปเนี่ย ไปวิ่งไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับระยะทางจากที่ดินออกไป3 กิโลครึ่ง นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต140 กิโลนะครับ ชลบุรีสนามบินสุวรรณภูมิ138 กิโลนะครับชลบุรี135ฉะเชิงเทรา98 กิโลเท่านั้น นะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกถนนทองนะครับ ตำบล กบินเมืองเก่านะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ด้านนี้ก็ตัดตรงตามทิวนี้ไปเลยนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ25 เมตรก็กำลังสวยเลยนะครับคุณท่านใดที่มองหาโครงการบ้าน ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ คุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับราคา 950,000 เนี่ยนะครับโซนเนี้ยบัตรว่าหายากนะครับคุณท่านใดที่หาที่แปลงเล็ก แทบจะไม่มีเลยนะครับ ราคานี้ก็มาต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของนะครับราคาก็น่าจะบอกเผื่อต่อนะครับ นะครับ เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ มาคุยมาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับ เจ้าของได้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถกันทางหน้าแปลงของเราเนี่ยนะครับ ด้านทิศตะวันออก คือริมเนี้ยนะครับ แล้วด้านหลังเราก็ปรับถมเชียร์ลิง จัดเป็นล็อกทำเป็นโครงการบ้านที่สวยได้เลยหลายหลังเลยนะครับ รูปแปลงก็จะ ยาวๆนะครับ ยาวๆ แบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ ตอนนี้บัตรยืนอยู่ประมาณตำแหน่งหัวเลข2นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ หรือโทร 098 007 526 นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บัตรขอจบที่แปลง3 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวานะครับ ราคาไร่ละ 950,000 ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ